ก็ น้องช้างก็เลิกเรียนกันแล้วนะคะ ก็กำลังแจกกล้วยกันนะคะ กำลังแจกกล้วยกันอยู่ น้องช้างได้เลิกเรียนกันแล้วนะคะ เลิกเรียนแล้ว นี่ก็กำลังแจกกล้วยอยู่นะคะ กำลังแจกกล้วยกันนะคะ อุ้ย เจ้าชู เจ้าชูไปโยนดินใส่เขาเฉยเลย เจ้ายักษ์ ตีดีไหม ตีดีไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ น้องชูอยากเล่นกับแม่ทองกวาวอีกแล้วครับ อยากเล่นกับแม่ทองกวาวอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย น้องชูเล่นรุนแรงมากเลยนะคะ น้องชู นี่ก็กำลังแจกกล้วยกันอยู่นะคะ แจกกล้วยเสร็จก็หญ้านะคะ ตอนนี้ก็แจกกล้วยก่อนนะคะ น้องชูก็หิวหิวดูนะคะ โอ้โห อยู่ไม่นิ่งเลยเจ้าอ้วน ชูชูเลิกเรียนแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ เลิกเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ เลิกเรียนแล้วนะคะ ก็ กำลังแจกกล้วยอยู่นะคะ กำลังแจกกล้วยอยู่ น้องชู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอยากตามพี่ป๋อมแปม อุ๊ยอุ๊ย เจ้าอ้วน เจ้าอ้วน ชูชูหันมานี่หน่อยสิ ก็แม่ทองกวาวกับน้องมงคลนะคะ น้องชูหิวมากเลย น้องชู อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องชูอุ้ย ดูความหิวนะคะ พ่อ อ้าวพ่ออยู่ไหนเนาะพ่อนัน <laughs> น้องชูจะไปขโมยกล้วยเขานะคะเมื่อกี้ โอ้ยน้องชูเนี่ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอย่าน้องชูอย่า เด็กไม่ดีเลยน้องชูเนี่ย เด็กดื้อนะคะ ทั้งเด็กดื้อทั้งโอ้โห หลายอย่างเลยเจ้ายักษ์ เอาให้น้องกินหน่อยพ่อนั้นไม่รู้ไปไหนนะคะ แจกกล้วยเสร็จแล้วต่อไปน่าจะเป็นหญ้านะคะ ชูอยากกินครับใช่ค่ะ น้องชูหิว พ่อนั้น ไปรอตรงหญ้านะคะ เลิกเรียนแล้วน้องชู น้องชูโมโหหิวนะคะ แจกหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องเปียจะพาไปดู เดี๋ยวน้องเปียจะพาไปดูแจกหญ้านะคะเอ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เล่นกับรุ่นใหญ่เลยใช่ค่ะ ชูชูหิวไหม หิวไหมเสียง <laughs> ไม่มีอะไรให้กินเลยน้องเปียก็ให้น้องชูเสียงไปแบบนั้นนะ พี่บัว เดี๋ยวจะพาไปดูแจกหญ้านะคะ นี่ กำลังแจกหญ้านะคะ น้องชูจะได้เยอะไหมเนาะหญ้านี่ เจ้ายักษ์ แจกหญ้าอยู่นะคะ นี่พี่ชื่อน้องนาโนแล้วก็ลูกพี่บัว ลูกพี่บัวกินอะไรเนาะ น้องเพิ่มไปไหนเนาะวันนี้ไม่เห็นน้องเพิ่มเลยนะคะ น้องเพิ่มไปไหน ชายเพิ่มไปไหน ชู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 ก็โมโหหิวนะคะ แจกยาอยู่นะคะ แจกยา ไปบ้านคุณตา อ๋อค่ะ ไปบ้านคุณตานะคะ ก็แจกยาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูน้องช้างต่อเลย นี่ลูกพี่วัวมาดูน้องชูหน่อยแล้วกันนะคะ อิ่มไหมน้องชู อิ่มไหมเนาะ เจ้ายักษ์หิวไหมเนาะน่ะ อุ้ยอุ้ยไปเล่นกับแม่ทองกวาวอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ทองกวาวเอาจริงนะเจ้าชูนี่ ไม่เคยจะจำนะคะ น้องชูก็หิวเหมือนกัน น้องชูก็หิวเหมือนกันเลย เสียง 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 <laughs> ไม่เสียงนะคะ โอ้ยถึงน้องชูจะเสียงแต่ก็ไม่มีอะไรให้กินเลยเจ้ายักษ์ ไปเลยกับแม่ทองกออีกแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็เจ๊ลำพูนพี่บุญครองนะคะ ไม่เห็นชายเพิ่มเลยน้องเปีย น่าจะไปบ้านคุณตานะคะ น้องเปียก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ พ่อนั้นเอาให้น้องชูกินแล้ว เหมือนยางเอาขึ้นมาเนี่ย โอ้โห แบบนิดหนึ่งนะคะ พ่อให้น้องชูกินเลย ให้ชูกินเลย อ้าวหิวอย่างรุนแรง เลิกเรียนแล้วนะคะ แต่บางเชือกก็ยังไม่กลับบ้านเลย น้องชูกลับบ้านได้ยัง อย่างากระเด็นอีกนะชูชู ค่ะ อะไรพ่อ รถใครนี่เหรอ ซุ้มเขียวเหรอ รถของซุ้มเขียว อุ้ย เดี๋ยวน้องเปียจะพาไปดูรถใหม่ของซุ้มเขียวแล้วกันนะคะ สักครู่ พ่อถือนั้น ไหนไหนนี่ค่ะ รถใหม่ของซุ้มเขียวเลยนะนี่ ว้าว รถลูกพี่บัว ใหญ่มากนะคะ เลขทะเบียนอะไร ไม่ทราบนะคะ ไปถ่ายใกล้ๆ <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเบียร์จะไปถ่ายใกล้ๆนะคะ น้องเปียก็ไม่รู้ว่าเลขทะเบียนอะไรเหมือนกัน ใหญ่มากนะคะ เป็นรถของลูกพี่บัวนะคะ รถของซุ้มเขียวนะคะ ชูจะขึ้นกับ <laughs> โอ้ยน่าจะไม่ได้ขึ้นนะคะคุณแม่ รถก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ รถของซุ้มเขียวจะจอดไว้ตรงไหนเนาะ <laughs> 592คันน้องส้ม โอ้โห 5924อ๋อค่ะ อือหือ สวยงามนะคะรถนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องช้างต่อ ดีใจ ค่ะ อุ้ย FC มานะคะ FC น้องบัวบานมาค่ะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ บัวบานลูกพี่นะคะ มี FC มาหาลูกพี่อีกแล้ว อุ้ยอุ้ยน้องเปียแจ้งคุณแม่ด้วยว่าเมื่อวานพี่ขวัญเงินที่ไปที่ว่าตรวจพบ พี่ขวัญเงินไหนคะ พี่ขวัญเงินไหนคะ อุ้ย แม่แม่ FC มานะคะ ดีจัง เชือกไหนคะ อุ้ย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  พี่ขวัญเงินเพื่อนบัวบานนะจ๊ะอ๋อค่ะ น้องชู น้องชูไม่ได้ไปเมื่อวานใช่ค่ะน้องชูไม่ได้ไปนะคะอุ้ยอุ้ยให้ติ๊บพี่บัวบานอีกให้ติ๊บพี่บัวบานนะคะ ให้ติ๊บพี่บัวบาน น้องชู อุ้ยอุ้ยน้องนาโน วัน ใช่ค่ะเมื่อวานน้องชูไม่ได้ไปนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC มาหลายคนเลยนะคะ มาหาลูกพี่บัวนะคะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยชู <laughs> ชู อย่านะ อย่าดื้อนะเจ้าชูเอ้ย ตุ้มได้ราชมอนี่ กีตาเจ็บโรคเฮอร์ปี
อะไรนี่นะ
ขวัญเงิน
เนื้อไป
ตี บัวพี่บัวไปเจอขวัญเงินเมื่อวานชูอยากถ่ายรูปโอ้โหน้องชูอยากถ่ายรูปเหรอครับ มาหลายคนเลยนะคะพ่อแม่ FC นะคะ ไปไหนพ่อ
กลับเลยวะ
จำทายติดมาคลิปตอนเดินเหาะตีด
ที่เราคือคอ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าใครจะมานะคะ จะมาเยี่ยมน้องช้างนะคะ หรือมาเที่ยวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ
อะไรนะ
ตัวลืนเลย ค่ะน้องเปียก็จะพาน้องชูกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเปีย ฮะค่ะ
ทำคลิปเลย
ถ่ายอุ้ย14 นาที5 นาทีค่ะ เดี๋ยวน้องเปียก็จะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องชูเดินกลับบ้านนะคะ น้องเปียก็ต้องขอออกจากไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องเปียไว้มาต่อนะคะ หนุ่มบ้านไกลจะได้ <laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องเปียจะถ่ายให้ดูอีกคลิปนะคะ ว่าน้องชูกลับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ดัมโบชูช้างการ์ตูนอ๋อค่ะ น้องเปียก็ต้องขอออกจากไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ